สวนบางทอง นำเสนอ ดอก ทองกวาว หรือต้นทองกวาวซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะของต้นทองกวาว เป็น ต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่สูงประมาณ สิบ ถึง สิบห้า เมตร ผลัดใบ เรือนยอด รูปทรงไม่แน่นอนส่วนใหญ่จะ กลม หรือเป็นทรงกระบอกใบประกอบมีสามใบ ขนาดไม่เท่ากันใบหนาและมีขนใต้ใบสีเขียวอมเทาออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งคล้ายดอกถั่ว สีแสดแดงหรือเหลืองมีขนออกดอกเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม ผลเป็นฝักแบนมีขนนุ่มเมล็ดหนึ่งเมล็ดอยู่ที่ปลายฝัก มีถิ่นกำเนิด ในอินเดีย ต้นทองกวาวเป็นไม้ประจำจังหวัด เชียงใหม่ และเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้นทองกวาวเป็นไม้มงคลคนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นทองกวาวไว้ประจำบ้านจะทำให้มีเงินมีทองมาก เพราะทองกวาวเป็นไม้มงคลนามคือสามารถมีทองได้ตามธรรมชาติหรือมีทองมากนั่นเอง นอกจากนี้ดอกยังมีความสวยเรืองรองดั่งทองธรรมชาติ ประโยชน์ของต้นทองกวาวประโยชน์ ทางเปลือกใช้ ทำเชือกและกระดาษ ยาแก้ท้องร่วง ประโยชน์ทางใบ ตำพอก ฝีและสิวถอนพิษแก้ปวดท้องขึ้นริดสีดวงเข้ายาบำรุงกำลัง ประโยชน์ของดอกถอนพิษไข้ขับปัสสาวะให้สีเหลืองใช้ย้อมผ้าประโยชน์ของเมล็ดใช้ขับพยาธิตัวกลม บดให้ละเอียดผสมน้ำมะนาวทานแก้คันและแสบร้อน สวนบางทองนำเสนอ ดอก หรือต้นทองกวาว อันเป็นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ